สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Hunny Mg ใน Honey Lifestyle กันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่พักช่วงกันไปนะตั้งแต่ตอนที่อยู่ไทยนะคะ ตอนนี้ Honey ก็อยู่ที่อเมริกาแล้วนะคะ อยู่กับเรือสำราญของบริษัทที่ Honey ทำนะคะ ค่ะ ตามป้ายเอ่อป้ายชื่อเลยนี่ยังไม่ได้ถอดป้ายชื่อออกนะคะ วานหางลายนะคะ <laughs> ทุกคนคงรู้จักกันเนาะ บริษัทเรือสำราญวานหางลาย บริษัทที่ฮันนี่ทำงานนั่นเอง ก็ไม่ได้พาออกไปเที่ยวไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่กับ เอ่อ เรือลำที่ฮันนี่ทำอยู่หรือว่าประจำอยู่เนี่ย เป็นลำที่ เอ่อ รับลูกเรือมาเพื่อกักตัวนะคะ ดูแลรักษา เอ่อ กักตัวแล้วก็ฉีดวัคซีนอยู่ในการดูแลของคุณหมอ พอ เอ่อ หมดจากระยะเวลาการกักตัว ทุกคนก็จะได้ job assignment ว่าใครจะได้ไปลำไหน ใครจะได้อยู่ต่อกับลำนี้ หรืออะไรยังไงก็ เอ่อ ทุกคนก็จะสา- สามารถเช็คได้ในอีเมล หรือว่าใน แอล โอ อี หรือว่า Portal หรือว่า ที เอ็ม Hub ของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ เอ่อ Crew ไอ ดี ของตัวเองล็อกอินเข้าไปนะคะ ซึ่งแต่ละคน Crew ไอ ดี ก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ก็ อ่ะ โอเค ตามที่เคยบอกไว้นะคะว่า เดี๋ยวถ้าได้กลับมาทำงานแล้วก็จะ เอ่อ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ท่านผู้ชมของฮันนี่ทุกคนได้ดูบรรยากาศ แต่ว่าไม่ได้พาไปเที่ยวไหน ก็เลยไม่ได้พาไปดูบรรยากาศที่ไหนเนาะ เพราะว่าอยู่แต่บนเรือไม่ได้ออกไปไหนเลย มีได้ออกอยู่ Half Moon Cay แต่เขาไม่ให้นำ เอ่อ สื่อ เอ่อ เครื่อง เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต โทรศัพท์ หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แม้แต่บลูทูธก็นำออกไปไม่ได้ ก็เลย เอ่อ ไปก็คือไปรับอากาศแล้วก็ไปว่ายน้ำกันเท่านั้นเองค่ะ ก็ดูบรรยากาศภายในห้องพักไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวฮันนี่จะพาทัวร์ห้องพักของฮันนี่เอง ตอนนี้ฮันนี่ก็พักอยู่ในห้องพักของแขกอยู่นะคะ ยังไม่ได้ย้ายไปห้องที่เป็น เอ่อ คาบินของลูกเรือ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาพรมออกอะค่ะ เอาพรมเก่าออก แล้วก็ปูพรมใหม่ เนาะ ช่วงนี้ก็เลยอยู่ห้องแขกไปก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าห้องพักลูกเรือเสร็จ พวกเราก็จะย้ายไปห้องพักลูกเรือกัน อ่ะ โอเค มาชมห้องพักของฮันนี่เลยนะคะ ที่บนเรือสำราญ สำราญจริงหรือเปล่า สำราญจริงนะ นอนห้องแขกเนี่ย ถ้าซื้อ itinerary มานะ หลายบาทเลย จริง อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย รกหน่อยนะ อย่าว่ากันล่ะ นี่เลย นี่เลยนะคะ จึ๊ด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  <coughs> ก็ตามนี้นะคะ อาจจะ <laughs> รกรุงรังหน่อย ก็จะเป็นน้ำเตียงนอน อันนั้นจะเป็นผ้าแมสนะคะ นี่ อันนี้ใช้ไปครั้งเดียวเสียดายก็เลย ที่จริงต้องใช้ครั้งต่อครั้ง แล้วก็ทิ้งเลย อันนี้เสียดายเห็นไหมยังเป็นคราบลิปสติกอยู่เลย นี่เป็นกางเกงที่ใส่ทำงานนะคะ ที่นอน น้ำตุนน้ำไว้ นี่น้ำแล้วก็โซนของใช้ นี่ค่ะ ห้องพัก อันนี้ถ้าเป็นแขกที่ เอ่อ ซื้อทริปมานะคะ ที่จะประมาณราคาที่อยู่ในช่วงกลางๆหน่อย ก็จะได้พักอยู่ชั้นบนๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมี balcony หรือว่าระเบียงนั่นเอง นี่เป็นตอนกลางคืนอยู่นะคะ อ่า นี่ระเบียง โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ มืดหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นทะเล ระเบียง cabin ของฮันนี่เอง แอบมีรองเท้าน่ารักน่ารัก รองเท้าแตะ เอาไว้ใส่ไปชมวิว นั่งชมวิว <laughs> อยู่คนเดียว โอเค ก็เราไปชมกันนะคะ อ่ะนี่ก็จะเป็นนี่เลย เป็นของใช้ต่างๆ นานาโทรศัพท์ ที่ปัดแก้ม และมีผ้าคีริ้วเอาไว้ทำความสะอาดเนาะมีชุด เสื้อใส่ทำงานช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเรือยังไม่ operation ก็เลยจะใส่เป็นแบบนี้ไปก่อน อ่า ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ แอบมีผ้าอนามัย ผงซักฟอก นี่ตามนี้ แปรงสีฟัน รีเทนเนอร์ อันนั้นแก้วเอามา ไว้กินน้ำอุ่นแล้วก็กาแฟนะคะ โอเค ก็ช่วงนี้เรือยังไม่ได้ทำการเอ่อ operation นะคะ ก็จะเป็นเพิ่งเสร็จจากการ dry dock มา ก็จะอยู่ในช่วงเก็บงานบางส่วนนะคะ อย่างที่กล่าวไปในข้างต้นนะคะว่าในส่วนของ cabin ของลูกเรือยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดี ก็จะเป็นลูกเรือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโซนของห้องพักแขกไปก่อน แล้วก็ถ้าโซนของ cabin ลูกเรือเสร็จ ลูกเรือก็จะย้าย cabin ไปอยู่ในส่วนของ cabin ลูกเรือนะคะ แล้วก็เรือก็จะเตรียมพร้อมต้อนรับแขกที่จะมา join cruise กันนะคะแต่ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นให้บริการกับลูกเรือกันเองทั่วไป ตั้งแต่ระดับ officer ระดับกัปตัน officer แล้วก็ management มาจนถึงระดับ operation มันของ Honey นะคะ ก็จะเป็นแต่ละคนก็จะได้ใบ job assignment ได้ แอล โอ อี ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะ ก็สำหรับบางคนช่วงนี้ที่อยู่ในช่วงของเอ่อ vacation บางท่านก็อาจจะได้รับ แอล โอ อี แล้วได้รับอีเมลเรียกตัวกลับมาทำงานแล้วเนาะ บางท่านก็จะมาในช่วงที่เรือทำการ operation พอดี สำหรับบางท่านที่อยู่ในช่วงของ dry dock ก็จะเตรียมตัวกลับบ้านไป vacation นะคะ ก็ชีวิตลูกเรือก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ทำงานทานข้าวกลับ cabin นอนออกกำลังกาย enjoy relax กับ Wi-Fi และอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดีย ก็จะมีแค่นี้ค่ะเนาะ ก็ตามที่เคยสัญญาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าได้กลับมาทำงานแล้วจะถ่ายให้ดูก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ตามที่สัญญาแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้พาออกไปไหน เพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนเลย Half Moon Cay ก็เอาโทรศัพท์ออกไปไม่ได้ก็เลยไม่ได้อัดเป็นคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะ ทุกคนจ๋าก็ ดูเท่านี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าเอ่อในส่วนของบางอย่างก็ทางบริษัทก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือว่าโพสต์อะไรที่แบบว่า เอ่อ หมายถึงว่าโพสต์ลงในทางโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะก็เอ่อเราก็จะนำเสนอได้แค่ในส่วนที่เราสามารถทำได้เนาะเล็กๆน้อยๆก็อยากให้ทุกคนที่ให้ความสนใจกับงานเรือสำราญอยากดูชีวิตลูกเรือคนหนึ่งอย่างฮันนี่อย่างนี้ว่า เป็นยังไงบ้างการกินการใช้การอยู่การใช้ชีวิตถามว่า เอ่อมันเป็นยังไงก็ ก็เหงาไหมเหงานะเพราะว่า มันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนการทำงานที่บ้านเรานะคะเราคิดถึงเพื่อนโทรหาเพื่อนที่นี่ทุกอย่างมันจำกัดนะคะสิ่งแวดล้อมเวลา และปัจจัยอีกหลายๆอย่างค่ะเพราะว่าทุกคนต้องทำงานบางคนก็มีตาราง training บางคนก็ไม่มีแต่บางคนมี drill บางคนก็ เอ่อ sign accepted เพื่อที่จะ on duty อะค่ะเพราะว่าเราจะไป drill ทั้งหมดไม่ได้ เนื่องจากว่าจะไม่มีคนเปิดไลน์นะคะอันนี้คือสำหรับในช่วงที่เรือทำการ operation แต่ถ้าเรือยังไม่ทำการ operation เขาจะเซตเวลา drill ให้เป็นเวลาที่ลูกเรือส่วนใหญ่เบรกกันนะคะ เนาะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ไป drill เป็นการฝึกซ้อมสละเรือใหญ่เพื่อว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆทุกคนจะได้ไม่ตระหนกตกใจกันนะคะเพราะว่า คือเหตุการณ์ฉุกเฉินเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะว่าเรืออยู่กลางทะเลตลอด มันเลยทำให้ทาง คนที่เป็น seafarer นะคะต้องมีการ drill กันอยู่บ่อยครั้งต่อเดือนก็สสามถึงสี่ครั้งนะ คือสำหรับอันนี้ประสบการณ์ของตัวเองนะคะซึ่งไม่รู้ว่าลำของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านอื่นจะเป็นยังไงแต่ของเรานี่คือประสบการณ์ของเราเป็นแบบนี้เนาะอ่ะโอเคก็วันนี้แวะมาอัดคลิปแวะมาทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคร่าวๆให้พอหอมปากหอมคอนะคะว่าตามที่สัญญากันไว้ก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามฮันนี่และเป็นกำลังใจให้ฮันนี่นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไง ติดตามฮันนี่ไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณมากค่ะไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย